โอ้ ลืมไป ขออนุญาต พอดีข้ามขั้นตอนไปขออภัยขออภัยอย่างสูงในลำดับนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่ได้ กราบนิมนต์มาได้ขึ้นอาสน์สงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพ ขอกราบนิมนต์ครับ
អូនបណ្ដាចាំលើមក្រោយគេ។
นิมนต์ครับพระสงฆ์ที่ได้ กราบนิมนต์มาเป็น พระสงฆ์ที่ เป็นพระในพิธีนะฮะ ครับเราจะประกอบพิธี เจริญพระพุทธมนต์ก่อนนะครับ นั้นก็ มัคคณายกผู้นำประธานพิธีก็เรียนเชิญเจริญพร
ก็ขอเรียนสาธุชนทุกท่านที่เคารพ ได้กราบ และก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน กราบ คืนกล่าวคำอิมินาบูเชียพระรัตนตรัยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ก็ต้องที่เราจะเป็นรูปรูปเนี่ย มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อุกาสมะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะ ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ สาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ ราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิ มานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ